โลโลโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม จี ที เอ ห้า นะครับวันนี้เรามาแต่งรถคันนี้ ฮ่าดูชัดๆนี่คือรถมัสเซิลนะครับนี่เท่ไหมล่ะนี่ตอนยังไม่แต่งนี่ก็เท่ขนาดนี้แล้วนะครับเราจะมาแต่งแนวโดมินิกหรือว่า รถของพระเอกเรื่อง The Fast The Furious นะครับไปแล้วก็เข้าไปแต่งเลยดีกว่า
What can the best mechanic in L S do for you?
คันนี้ชื่อว่าอะไรเนี่ยอะไรอ่านอ่านเอาเองนะ <laughs> อ่านเอาเองนะครับ ขอเต็มที่ครับสเต็ปเดิมครับทุก
You're good for snow, if you're into that.
อย่างเต็มไปหมด ข้างหน้ามีให้เปลี่ยนแต่เราไม่ใส่เราไม่ใส่ให้ข้างหลังใส่ดีกว่า Energy ก็เลเวล สี่อยู่แล้ว
Just looking at that engine gives me a hard on.
ท่อเอาออกข้างหลังนี่แหละออกข้างไม่สวยเนี่ยแบบนี้ส่วนฮูดนี่เอ่อที่แรกผมคิดว่าจะเอาแบบนี้นะแต่ไม่โอเคผมจะแต่งให้เหมือนกับรถภาคสี่ครับเอาแบบนี้ แล้วกัน
If that car was a woman, I'd kiss her.
เสียงฮอนเหมือนเดิมไฟซีนอนไฟนีออนไม่ใส่ส่วนสีนี้เอาสีอะไรดีอะจำได้ว่ารถมันสีออกเทาๆนะดูก่อนเอาสีอะไรดีอะสีอะไรดีสีแดงก็ไม่ใช่อะสีนี้แล้วกันดีไหมเลือกสีเดิมมันไม่ออกขาวอ่ะมันออกประมาณนี้เอานี้ก็ได้เอานี้ดีกว่าอ่ะอ่ะทั้งคันยังโอเคประมาณนี้ครับโรบาใส่ด้วยอ่ะสีนี้สปอยเลอร์สปอยเลอร์มีเลือกเลยแต่เราไม่ใส่นะครับแต่งให้เต็มที่ทุกอย่างเทอร์โบเราก็ใส่
Try not to take flight.
คือใส่มันทุกอย่างอ่ะเออส่วนล้อนี่ก็เลือกแบบนี่เลยนะครับ สีล้อ สีล้อออกสีขาว นี่เราไม่ใส่ ควันก็เป็นสีขาว นี่ไม่ใส่ Windows Windows สีนี้แหละ โอเค แต่งครบแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้เวลาไปลองรถกันแล้ว ใช่ไหมเนี่ย สีเหมือนจะไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะ แต่ก็เอาเหอะ เรื่องสีมันไม่ใช่ปัญหานะครับ โอเค เราจะมาลองรถกัน นี่ เล็งก่อน เล็ง เล็ง เล็งให้ดีๆครับ เพราะเราจะวิ่งตรงๆเลยนะครับ นี่ก็คือรถที่เราแต่งมา อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ จะให้เหมือนเลย มันก็คงไม่เหมือนหรอกเนาะ แหม ก็ประมาณนี้ โอเค มา
แน่ใจแล้วเหรอที่มา
ห้า
อะไรมันเปลี่ยนไปแล้ว
สี่
ถูกแล้วล่ะ
หนึ่ง ไป
โอ้โห สุดยอด ออกตัว แน่นอนจริงๆ นี่ข้างในรถครับ ข้างในรถ โอ้โห แน่นอน แรงครับแรง วิ่งร้อยแปดสิบกว่าละ โอ้โห ยกล้อ ยกล้อกันเลยทีเดียว เดี๋ยวเราจะมาติดในตัสกันบ้างนะครับ
เร็วไปแล้วน้อง
โอ้โห ติดแรงไปหน่อยนะครับ โหแน่นอนมาก ชนรถเมล์ซะเลย โอ้โห รถเรามันเกินไปเปล่าวะ <laughs> โอ้นี่ก็คือรถที่เราแต่งนะครับ สุดยอดมาก ติดในตัดอีกทีดิ โอ้โห โอ้โห แรงเกินไปละ มันจะแรงอะไรขนาดนี้นะครับ สุดยอดเลยทีเดียว แน่นอนมากรถคันนี้ โอ้โห ออกตัวนี่ยกล้อเลยครับ ไม่ใช่ออกตัวแล้วยกล้ออย่างเดียวนะ ขับอยู่ยกล้อก็มีนี่ เอ้ยโอ้โห เป็นไงล่ะ โอ้โอ้เบรกก่อน เบรกก่อน อื้อหือ ยกล้อในป่า โอ้แน่นอนจริงครับ เอาใหม่ เอาใหม่ เดี๋ยวเราจะทำการออกตัวอีกรอบนะครับ ต้องเบิร์นยางก่อนอันดับแรก นี่ โอ้โห ล้อยกกันเลยทีเดียว <laughs> ก็ถือว่าแรงนะครับรถคันนี้ วิ่งถึงหนึ่งร้อยแปดสิบได้ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตันเท่าไหร่ แต่น่าจะตันเยอะ แต่ว่ารถมันอันนี้ซะก่อน รถมันล้อยกซะก่อนนะครับ มาลองดูอีกทีซิมันจะตันสักเท่าไหร่กันนะครับ แหมแรงจริง ติดในตัสดิ ก็ถ้าวิ่งวิ่งลงแบบนี้ก็ ประมาณไม่ถึงสองร้อยนะครับ ไม่ถึงแน่นอนเลย โอ้แรงมากอะบอกเลย มันจะแรงเกินไปละ เอ้ยเอ้ย คิดดูดิความแรงแรงขนาดไหนอะโอ้โห ยกล้อ เดี๋ยวหาที่เหินก่อน มันต้องมีที่เหินอยู่แถวๆนี้แหละ นี่ไงตรงนี้ โอเคครับ เคยแต่ใช้มอไซค์วันนี้เราจะมาลองรถยนต์ จะมาเหินตรงนี้กัน แล้วก็ เตรียมตัว ไป เฟลอะเฟล เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตั้งลำตั้งลำ โอเค พร้อมลุยแล้วครับ ไปเลยเอ้ยโอ้โห เละ เละกันเลยทีเดียว อ้าว ฟั่มซะแล้ว รถฟั่มเลย โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็เอาไว้ดูกันตอนต่อไปแล้วกันเนาะ วันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดติดตามหรือว่า Subscribe นะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมล่ะนะ โอเค ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย